สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาวิธีนะคะลดร่องแก้มมาฝากกันนะคะ ซึ่งร่องแก้มลึกริ้วรอยรอบปากเนี่ยจะทำให้เราดูแก่ลงนะคะ ซึ่งวิธีการไม่ยากเลยนะคะ ซึ่งรวมถึงวิธีนะคะ เลือกใช้ครีมบำรุงผิวนะคะสำหรับแก้ปัญหาร่องแก้มลึกและโยคะค่ะแต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ อย่างแรกนะคะเราจะเลือกครีมลดริ้วรอยนะคะ ที่แก้ปัญหาร่องแก้มกันก่อนนะคะ หลักๆเลยนะคะจะต้อง1นะคะมีไฮยาลูรอนนะคะ acid นะคะ ซึ่งผสมในครีมนั้นนะคะ เราต้องดูก่อนนะคะ ว่าตัวนั้นมีผสมไหมอย่างที่2ค่ะ มีคอลลาเจนนะคะ ซึ่งคอลลาเจนนี้จะช่วยลดริ้วรอยได้ดีนั่นเองค่ะ อย่างที่3วิตามินซีค่ะ การที่คอลลาเจนในครีมลดริ้วรอยจะทำงานได้ดีนะคะจำเป็นต้องมีวิตามินซีนะคะ เป็นตัวกระตุ้นช่วยในการทำงานค่ะ ถ้าครีมมีวิตามินซีก็จะทำให้ริ้วรอยนั้นลดไวนั่นเองค่ะ สุดท้ายค่ะมีวิตามินอ e ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงริ้วรอยนะคะ วิตามิน E ก็จำเป็นเหมือนกันค่ะ หลังจากเราเลือกครีมได้แล้วนะคะ เราจะต้องทำการล้างหน้าให้สะอาดก่อนค่ะ เช็ดหน้าค่ะ ตามด้วยการทาครีมนะคะ แล้ว ทาเบาๆนะคะ เพื่อให้ครีมเข้า แล้วเรามาเริ่มทำโยคะกันค่ะ ค่ะ การทำโยคะในครั้งนี้นะคะ เราจะใช้มือเป็นหลักเลยนะคะ และเราจะเริ่มจากตรงนี้กันเลยค่ะ เริ่มค่ะ แนะนำนะคะทำวิธีนี้นะคะข้างละ 1 นาทีนะคะ จะช่วยลดริ้วรอยได้นะคะ ให้ทำก่อนนอนก็ได้นะคะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ในการลดร่องแก้มนั่นเองค่ะสำหรับร่องแก้มลึกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ